ใครคุ้ม แมนยูเล็งสลับขั้วดีล ฮอยลุน กับ ลุกแมน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนดีลแลกเปลี่ยนนักเตะ โดยเตรียมเสนอรัสมุส ฮอยลุน เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพื่อคว้าตัวอเดโมลาลุกแมนกองหน้าฟอร์มแรงของอตาลันตา ฮอยลุนย้ายจากอตาลันตามาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ปี 2023 แต่ผลงานในฤดูกาลนี้ไม่เป็นไปตามคาด โดยยิงได้เพียง 3 ประตูจากการลงเล่น 28 นัดในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากและรูเบน อโมริม ซึ่งทำให้ยูไนเต็ดเริ่มมองหากองหน้าคนใหม่สำหรับซีซั่นหน้า รายงานจากเดอะซันเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาข้อตกลงแลกเปลี่ยน ส่งฮอยลุนกลับไปยังอตาลันตาพร้อมกับคว้าตัวลุกแมนเข้ามาเสริมแนวรุก โดยอตาลันตายังให้การสนับสนุนอดีตหัวหอกรายนี้ และไม่ปิดโอกาสในการดึงเขากลับไปร่วมทีมอีกครั้ง อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ของดีลนี้ยังขึ้นอยู่กับท่าทีของลุกแมนว่าจะยอมย้ายกลับสู่พรีเมียร์ลีกหรือไม่แม้เจ้าตัวจะเคยฝากผลงานไว้กับเอฟเวอร์ตัน ฟูแล่ม และเลสเตอร์ซิตี้จนกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่น่าจับตาในยุโรปกับต้นสังกัดปัจจุบัน ทั้งนี้ยูไนเต็ดยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย เนื่องจากยังมีตัวเลือกอื่นอย่างเลียมดีแลปจากอิปสวิชทาวน์และมาเทอุส คุนยาจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์อยู่ในลิสต์รายชื่อเสริมทัพเช่นกันแต่มีแนวโน้มว่าฮอยลุนอาจไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของปีศาจแดงในฤดูกาลหน้า